ไม่ รอเราก่อน
อย่าตามมา
ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ
อืม ก็สบายดีนะ
อืมก็ดีแล้ว
แล้วกำไรเมื่อตอนนั้นไม่ได้ใส่แล้วเหรอ
อ่ะขอโทษค่ะ
เอ่อ นี่ครับ
แต่ว่าคุณหยิบก่อนนี่คะ
เอ่อ รับไปเถอะครับ
ขอบคุณนะคะ
เธอ จะกลับแล้วเหรอ
อืมจะกลับแล้วอะ
อืม งั้นก็กลับไปดีนะ
แกก็กลับดีๆนะ
ช้า แสงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
จริงที่นี่แสงสวยมากเลยอะ
เธอก็สวยนะ สวยกว่าแสงตอนนี้อีก
นี่ยอดเก่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นแฟนกับเราปะ
อืม
ฮะ
ก็เป็นแฟนกันแล้วไง
จริงเหรอ แล้วเราไม่รักกันตอนไหนเหรอ
เออวันเนี้ยเราโคตรอารมณ์ไม่ดีเลยว่ะ
เอาเหรอ ทำไมอ่ะ
ก็แบบต้องออกกองต้องทำงานหนักแล้วก็แบบการบ้านก็เยอะมากอะเธอเธอเธอเป็นไรอะฟังเขาอยู่ปะเนี่ย
อ๋อ เปล่า ไม่ได้เป็นไรหรอก
แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร
อ๋อ เมื่อกี้ ฮัลโหล
ไม้ มึงไม่ได้ส่งงานอาจารย์ก้องเหรอวะ
ฮะ งานอะไรวะ
ก็ไองานที่เขาให้ออกแบบบ้านไง
เอาเหรอ สงสัยกูลืมว่ะ
อาจารย์เขาไม่ได้ใส่คะแนนให้มึงแล้วอะอย่าลืมไปแก้นะเว้ยเดี๋ยวมึงติดเอฟเอา อย่าลืมนะเว้ยเพื่อน
มีอะไรหรือเปล่าอะ
อ๋อเปล่าหรอก วันนี้เพื่อนมันโทรมาเรื่องงานอะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ กรุณาฝากข้อความไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณ
ไม่
เอ้าเธอ มาได้ไงอ่ะ
แกหายไปไหนตั้งสองวันน่ะไหนบอกจะไม่เป็นแบบนี้ไง
เราขอโทษ แค่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
มันไม่มีอะไรเราแค่อยากอยู่คนเดียว
ไม้มีอะไรก็พูดดิ
มันไม่มีอะไรจริงๆ
ไม้
เราแค่ติดเอฟอ่ะ พอใจเธอยังอ่ะ
อะได้ไงอะ คือ ที่แกคุยกับเพื่อนก็คือเรื่องนี้เหรอ
เธอซ้ำเติมเราทำไมวะ แค่ติดเอฟก็แย่อยู่แล้วอ่ะ เธอก็รู้ไม่ใช่หรอ ที่เราเป็นอย่างนี้เพราะเธอไม่ใช่ไง
คือแกจะบอกว่า มันเป็นเพราะเราเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเธอ
ไม่ใช่อะไรอ่ะก็เมื่อกี้แกเป็นคนพูดเองอ่ะ
เธอฟังเราก่อนได้ไหมอ่ะ
จะให้ฟังอะไรอีกอ่ะ แกพูดมันออกมาหมดแล้วอ่ะ แกรู้อะไรป้าว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับแกเลยจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่เคยรู้อ่ะ
เธอเราขอโทษเราแค่ไม่อยากให้เธอเป็นห่วงเราอ่ะ
ขอโทษแล้วมันได้อะไรวะ ถ้าคบกันไปแล้วมันแย่อะก็เลิกกันไปดิ
ทำไมเธอพูดงี้อ่ะ เราจะเลิกกันจริงๆเหรอ
ใช่เราเลิกกัน
ได้ ถ้าเธอจะเลิกอ่ะ เราเลิกกันเถอะ
แม้เวลาจะผ่านไปเท่าไรแต่แผลในใจไม่อาจจะลบมันและทุกทุกความทรงจำมันย้ำให้ฉันต้องหนีไปไกล จากความทุกข์ทนแต่ภาพเธอยังวนกลับมาทุกทีอยากลบเรื่องราวที่มี ในตอนนี้ แค่อยากลบเรื่องราวที่เคยมีเธอมาที่เค
ชา เราคิดถึงแกว่ะ เราขอโทษนะที่ตอนนั้นพูดแรงเกินไปอ่ะ ทั้งที่รู้ว่า ชาก็แค่เป็นห่วงเราเท่านั้นเองอ่ะ
เฮ้ยคือเราต้องไปแล้วอ่ะ มีธุระอะ ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนดิชา
เท่านั้นในโลกใบนี้แค่เราเพียงสองคนแค่สิบฉันเบาเบาเอาสิ่งไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้
คัด